โอเคค่ะ
โอเคค่ะอ่ะวันนี้ค่ะมาร่วมงาน
งานวันนี้นะ
Dance ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาร่วมงาน Dance นะคะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Dance นะคะ ก็จะมี product ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะคะ จะมีเป็น shower foam มีเป็นชาวเป็น shower gel แล้วก็ body lotion นะคะ จาก Dance นะคะรับรองว่าจะเปลี่ยนประสบการณ์การดูแลตัวเองในห้องน้ำแน่นอนค่ะ
อ่าเป็นพรีเซนเตอร์
อ่ามันดีต่อใจยังไง
ค่ะน่าสนใจยังไงใช่ไหมคะ
ต่อใจยังไง
ดีต่อใจยังไง คือต้องบอกว่าด้วยด้วยผลิตภัณฑ์เนี่ยแต่ละอย่างจะมี character ไม่เหมือนกันอย่างอย่าง shower foam อย่างเงี้ยโฟมมันจะมีความแบบนุ่มฟูอาบน้ำสนุกมากๆนะคะ แล้วก็อย่าง shower gel อย่างเงี้ยก็จะมีความแบบจะมี texture ของ mineral glitter ที่จะทำให้ผิวเราดู glow ขึ้น แล้วก็มี body lotion ที่แบบเออมีทั้งแบบ mineral glitter เหมือนกัน ก็จะทำให้ผิวแบบดู glow สว่างใส
ชอบอันไหนที่สุด
ถ้าถามวีนะวีชอบ วีชอบ shower foam สุด เพราะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้ลองกันได้อาบน้ำที่แบบบีบแล้วมันเป็นโฟมออกมาเลย แล้วมันนุ่มฟูแล้วมันให้ความชุ่มชื้นผิวด้วย ก็เลยรู้สึกสนุก
เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะยังไงบ้างเราต้องขายของยังไงบ้างเราเลย
ต้องขายของยังไงใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นวันแรกที่ที่ที่ขายก็เลยสามารถซื้อได้นะคะที่ Eve and Eve and Boy นะคะ แล้วก็ Eve and Boy ออนไลน์สามารถสั่งได้เลยค่ะ รับรองว่าจะเปิดประสบการณ์เอ่อการอาบน้ำแบบใหม่แน่นอนค่ะ เพราะอย่างตัววีเองวีชอบแบบ
อ่า
อาบน้ำร้องเพลงในห้องน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็จะใช้เวลาได้เต็มที่ถูไปเลยค่ะ
เอ อ อาบน้ำบ่อยขึ้นเลยไหม
อาบน้ำบ่อยขึ้นเลยค่ะ ตัวหอมเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
อ่า โอเคค่ะอ่าถามถึงเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึงแบบว่าโซเอาร้องไห้เลย
โอเคไปเรื่องของเรา น้ำตาแตกเลย
ใช่ ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ตอนแรกตอนนั้นที่เราเจอกันคือยังกลัวๆ ตอนนั้นเจอกันเรายังกลัวๆอยู่เลยว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะวันขายอะไรเงี้ย แต่พอขายหมดภายในสองชั่วโมงเราก็รู้สึกดีใจโล่งใจแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบเออมันมันมันเป็นสิ่งเนี้ยที่เกิดขึ้นจริงๆ
จริงๆก่อนก่อนวันที่จะมาเกิดได้เปิดขายบัตรลุ้นขนาดไหนตัวเราเอง
ลุ้นมากค่ะขณะที่แบบขณะที่ขายเองก็ลุ้นมากๆเหมือนแบบตอนที่สิบโมงปุ๊บวีก็คลิกเข้าไปในแอปเพื่อดูว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไง ซึ่งพอมองไปปุ๊บแล้วมันเต็มอ่ะ
เออ
เราก็ตกใจว่าแบบฮะทำไมมันเต็มแบบเหมือนในหัวยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่าคนเข้ามาซื้อเยอะจริงๆอะค่ะมันก็มันก็ตกใจว่าแบบฮะอย่าบอกนะว่าแบบขายได้เร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขายหมดตั้งแต่วันแรก แล้วก็ให้พี่ทีม marketing เนี่ยเตรียมไว้เลยว่าแบบจะ marketing ต่อยังไงให้กระตุ้นยอดขายหลังจากนี้อะไรเงี้ยเอ๋
อ อคือเตรียมแผนสำหรับไปแล้ว
อใช่ ใช่ค่ะ
ก็เป็นแผน
แรงแรงมูป่ะแรงมูมูเดินสายมูอ่ะ
ฮะ ที่ครั้งที่แล้วที่บอกจะไปมูใช่ไหมคะไม่ได้มูก่อน
คิดว่าเป็น ยังไม่ได้เคยดู
ได้ได้มูหนึ่งอย่างได้มูไปหนึ่งอย่างค่ะใช่
อ๋อ วินาทีที่น้ำตาแตกตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
มันมันตื้นตันแล้วก็รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกด้วยอะมีความมีความรู้สึกโล่งใจเพราะว่า อันเนี้ยมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆ ที่เหลือแบบในโชว์อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้อะไรเงี้ย แล้วพอมันเป็นความกลัวมันได้ผ่านไปแล้ว มันมันโล่งใจแล้วมันดีใจแล้วก็ คือมันยังมีความไม่ค่อยเชื่ออยู่ว่าแบบจริงเหรอวะจริงเหรอวะจนกว่าจนกว่าจะไปยืนอยู่บนเวทีมั้งถึงจะเชื่อว่าแบบมันเกิดขึ้นจริงๆอืม
เรียกว่าใจมาเลยไหมคะแบบพร้อมเกินร้อยเลยแบบมา
พร้อมพร้อมมากค่ะแล้วแบบแฟนๆวีน่ารักมากอะวีได้รับ ดี เอ็ม ทุกๆวันจากแฟนๆเวียนคนกันไปคอยแบบมาให้กำลังใจว่าแบบเราดูคอนเสิร์ตนะทุกๆวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีโอกาสเพิ่มรอบไหมคะ
เพิ่มรอบไม่มีไม่น่าจะเพิ่มทันแล้วใช่ค่ะ
เออ ก็คือรอบเดียว
รอบเดียวเลยค่ะ
ใครที่ไม่ได้บอกอะไรเขาหน่อยชาวนกทั้งหลาย
อืมเสียใจด้วยนะแก เราแรกเราแรกก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็ได้ค่ะมาเจอกันตามหลายๆคอนเสิร์ตได้ค่ะ
ตอนนี้ความพร้อมความพร้อมถึงไหนแล้ว
พร้อมๆใช่ไหมคะก็กำลังซ้อมอย่างตั้งใจมากวันนี้อาจจะดูไม่ออกแต่ว่าจริงๆแล้วปากแตกเพราะไมค์โขกปากมานะคะ ซ้อมแล้วก็ ตั้งใจมากค่ะ
จิรายุว่ายังไงบ้างคะเก้า
ค่ะค่ะ ค่ะก็ให้กำลังใจแล้วก็แบบมีคอยเล่าให้ฟังนิดหน่อยว่าเอ้ยซีนี้จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีความ spoil ให้เขาฟังว่าเขาคิดเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญเราไหม
ไม่ค่ะหน้าที่ของเขาคือเป็นแฟนอยู่ข้างล่างค่ะใช่
โอ้ยเป็นที่แฟน
ใช่ใช่ เออค่ะ
ที่นั่งให้เขาอย่าง
ล็อกล็อกไว้แล้วค่ะล็อกไว้แล้วค่ะ
เอ่อเขียนว่าที่แฟนฉันที
หนูไม่แน่ใจค่ะเขามีคนจัดให้ค่ะ
อ๋อ อ๋อจริงๆตอนนี้เพลงใดๆ
ค่ะ
list เสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วค่ะตอนนี้อยู่ในตอนนี้อยู่ในช่วงซ้อมค่ะใช่ค่ะ
spoil หน่อยมันจะมีความพิเศษยังไงเซอร์ไพรส์ไฮไลท์
spoil เหรอก็จะมีแขกรับเชิญ ก็จะมีเพลงเพราะหลายแบบ แล้วก็ จะมีได้เห็นในสิ่งที่ไม่คาดคิดเยอะแยะมากมาย
อย่างที่ผ่านมาเคยเห็นมีเวลาเป็นแขกรับเชิญคอนเสิร์ตคนอื่นๆนะจะมีความแซ่บความเปรี้ยวในคอนเสิร์ตตัวเองจะมีอะไรแบบนั้นไหม
ค่ะ ค่ะ สามารถเห็นสิ่งที่ expect ได้แล้วก็สามารถสิ่งที่ไม่เห็นในสิ่งที่ไม่
อ่า
expect ด้วย
อ่า
ก็จะมีแบบจัดเต็มแน่นอนเพราะจริงๆที่ผ่านมาคอนเสิร์ตเราก็ไปเจอไปเล่นตามร้านกลางคืนหรือแบบ festival อย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบอ่ะดนตรีดนตรีแล้วก็ตัวเราแต่ครั้งเนี้ยเรามาด้วย production ที่มันแบบ ห่อเราไปด้วย production มีจอมีอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยที่น่าจะตระการตาตระการใจประมาณนึงเลยค่ะ
อ่ะอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนตอนนี้ต้องดูแลตัวเองไงแบบไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ ตอนแรกก็กังวลว่าจะเป็นโควิดแบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่โชคดีก็เป็นไปแล้วตอนสงกรานต์ก็เลยโอเคจบไปหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนร่างกายอย่างอื่นเราก็พยายามกินดีๆพยายามนอนให้พอแล้วก็ก็ซ้อมเต็มที่แหละแต่ก็แต่ก็ต้องมีเวลาให้เผื่อนอนด้วยแล้วก็ออกกำลังกาย
อ๋อ อย่างหลายคนช่วงก่อนคอนเสิร์ตใหญ่จะมีการลดงดรับงานกลางคืนอะไรใดๆแล้วของวีมีไหม
ทุกวัน อ๋อค่ะ อ๋องดรับงานมามาพักหนึ่งเลยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างวันนี้ก็คือเป็นวันยกเว้นเป็นกรณียกเว้นแต่ว่าวันอื่นๆก็คือไม่ไม่มีคอนเสิร์ตเลยใช่
เออ อ่า ไม่ได้รับเรื่องเสียงอะไรที่เคยเป็นไม่กังวล อาการ
ไม่กังวลค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่ะยี่สิบสี่เจอกัน
ยี่สิบสี่ เจอกัน Thunder Dome เมืองทองธานีค่ะ กับ You Better Love Me Concert ค่ะ
อ่าถามถึงเรื่องข่าวคู่รักเลิกเงียบตอบไปแล้วแหละแต่ว่า
ค่ะ
ที่
ค่ะ
ที่ออกเหตุผลที่เราออกมาโพสต์ด้วยตัวเองเพราะ
คือคู่รักเลิกเงียบเนี่ยคือ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลาย ๆ ครั้งที่เขาจะมีข่าวว่าคู่รักเลิกเงียบอะมันจะมีชื่อวีกับเก้าโผล่มาตลอด
เออ
แล้ววีก็รู้สึกว่าเฮ้ยพวกเราสองคนหวานมากไงทำไมถึงคนทำไมคนถึงบอกว่าเราเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครั้งที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอคนเดาว่าเป็นวีกับเก้าอะยายวีก็โทรมาเช็คว่าเลิกกันหรือเปล่า
เออ เออ
แล้ววีก็บอกไปแล้วไม่ได้เลิกรักกันดี เขาก็โทรมาทุกวันเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่ง
จริงเหรอ
แบบไม่เชื่อเราจริงๆ เพราะว่าข่าวมันยังไม่ตายไปไงคะข่าวมันยังอยู่อย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราอะตอบไปเลย
เออยังอยู่
เพื่อที่ยายอะจะได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องโทรมาเพราะว่าถ้าเกิดบอกไปยายก็ไม่เชื่อ
อ๋อ เออ
ก็เลยรู้สึกว่างั้นโพสต์ไปเลย ให้รู้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
เออ
ใช่ค่ะ
พอแล้วตอนนี้ยายเชื่อยัง
ยายเชื่อสรุปยายก็โทรมาอยู่ดีค่ะ แต่ยายโทรมาชมบอกว่า
เออ
ดีมากที่บอกอย่างเงี้ย คนจะได้ไม่ต้องไปพูดต่อเรายังรักกันดีเนาะอย่างเงี้ยเออค่ะ
แสดงยายติดตามข่าวสาร
ใช่เขาก็เลยเขาก็สบายใจค่ะใช่ค่ะยายรักก้าวมากค่ะ
เห็นบอกว่ายาย ยายเชื่อนักข่าวมากกว่าวี
ใช่ค่ะเพราะ
เพราะอะไร
เพราะว่าครั้งที่แล้วบอกไปหลายครั้งแล้วว่าไม่ได้เลิกก็ยังบอกว่าเลิกหรือเปล่าเลิกหรือเปล่าเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งอยู่
เออคือยายเป็นคนติดตามข่าวเป็นเกิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้คืนดีก็จะมีแบบได้ดูคลิป YouTube อะไรสักอย่างมา แล้วก็โทรมาบอกว่าทำไมแต่งตัวอย่างนั้น
เออ
แล้วหนูก็ถามว่า ตอนไหนคลิปไหนก็ไม่รู้ด้วยซึ่งอาจจะเป็นคลิปที่เก่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ก็ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าเขาเชียร์คู่เรากับก้าวมากๆว่าไม่อยากให้เลิก
เขาเอ็นดูเขาเอ็นดูมากๆใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือยังหวานดี
happy ดีค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
ดี ต่อไปถ้าสมมติมีอีก มีข่าวแล้ว
มีก็เลิกแบบ เอาจริงๆหนูรู้สึกว่าตัดหนูออกไปจาก choice ก่อนได้นะ
เออ
เออเพราะหนูว่าหนูไม่น่าจะเร็วๆนี้อะไม่น่าจะเลิกเร็วๆนี้แต่ว่า
เร็วๆ
ถ้าเลิกเดี๋ยวก็คงรู้เองแหละเออ
ก็คือถ้าเลิกก็คือไม่เงียบ
ไม่รู้ว่าไม่เงียบไหมแต่ว่าน่าจะรู้เองแหละ แล้วก็ต้องชินได้แล้วว่าพวกหนูไม่ลงรูปคู่กันเออใช่ใช่
เออ
จะหันมาลงรูปคู่เพิ่มมากขึ้นไหม
ค่ะก็ก็ถ้ามีโอกาส ตอนนี้คือมันไม่ได้ไปไหนไงมันก็ไม่มีรูปถ่ายเพิ่ม แล้วก็ไม่รู้จะลงทำไมใช่ค่ะ
เออก็ยังหวานอยู่
ยังหวานอยู่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณพี่วีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไอ้เปิดหน่อยนะ